แม่ค้าคนใต้ก็มาถึงแล้วนะครับพี่น้อง มีอะไรไปตะกินบ้าง ยืมเงินเอกกี้ 20 บาทนะครับพี่น้อง กี่บาทนี่
20 บาท
20 บาทกินเลย เอ้า ไม่ต้องคิดมากมาย นี่นะครับผม FC นะ เส้นใหญ่มื้อนี้ เส้นใหญ่นะ ไปจังเลย ฮะ มันมีเงินนี่ มีเงินกินร้านตรงนี้อยู่ ยืมประมาณ 20 บาทนี่
ยืมอีกแล้วเหรอ
ยืมอีกแล้ว ถ้าเงินออกเลยนะบ้าง เงินออกกันค่อยกินเต็มที่เลย รอเวลาเงินออกเลย เงินไม่ออกสักที
น่าสงสาร
ฝากถึงออมสินนี่เด้อ ออกสายอย่างเลย เงินไม่ออกเลย
กัดดากเลย
อยู่ได้ ขอใส่จานเลย โอ้โห ขอจานเลยเด้ มื้อเช้ากินแล้วแต่มันไม่อิ่ม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเด้นี่
ผัดซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว ซีอิ๊วดำอ่ะ เจ็บมือ เจ็บมือ ตัดมือทิ่มใช่ป่ะฮะ โอ้ หลายแท้
เจ็บดีมันปิ้วนะ ถุงนะทิ่มเลยหั่น
ไม่ทิ่มหรอก มันคือขยะ อร่อยไหม
ไม่อร่อยก็ต้องกินแหละ ซื้อแล้ว
เอาคืนนะ มันดี ก็จริงก็กล่องไปไปกล่อง เออ เดี๋ยว
โอ้ ตีฮอลกาพุ่น โอ้ ค่อยจะกินแล้ว แอม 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 เอามาแอม
อร่อย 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 อร่อยอยู่
โอ้ คันเขาบ่เฮ็ดเฮือนแล้วเหรอ บ่มีบ่อนอยู่
ครับผม
ได้ย้อนทีมงานนี่ล่ะ คันบ่ได้ย้อนเขาได้แล้วล่ะ บ่มีบ่อนอยู่ครับ จักสิหาไสเนาะ ลูกก็หลายคนนะ
ใช่
ผมอยากกินแบบเมื่อวาน
อร่อย
พวกเนื้อ ไม่รู้แม่ทำไมผมชอบ
ไปเรียกก็ไม่ได้ยินแล้ว
ไม่ได้กินหมู
ดีแล้ว
ไม่ ไม่ ไม่ได้ไปแล้ว
เนี่ย
ไม่ไปเหรอ
โดนด่าชิบหายเลย ไปอีกแล้ว ไปทำไม
สมาคม
คนใต้เหรอ คน
น่าสงสารจังเลย
ก็มาไกลแท้
ส่งของแท้
คนใต้ได้ผัวอีสาน ได้ผัวสกลนคร
อยู่ไสโนนสะอาด ได้ไผอยู่หั่น ฮะ ผู้ใหญ่จ้ำ ผู้ใดอยู่ โอ้ เออ ลูกหลานผู้ใหญ่สอนเนี่ย
เจอดอกยาคนนั้นก็มันมาห่างละ
เออ เป็นเจ้าจ้ำ
ลูกสาวจำ
งงเลย คนนี้คนลาว
โจะลีกน้อย ในโจะมันจะแว่เลย
อีสานเฉยเลย เหมือนกัน เหมือนกัน
เดี๋ยวก็พูดยาวีให้ฟังอีกนะ
ใช่
เดี๋ยวก็แปลงยาวีให้ฟังอีก โอ้โห
ซื้อผัดหมี่ไว้กินเย็นก่อน
อร่อยเหรอ
อร่อยไหม ผมซื้อไว้กินตอนเย็นเลย
ได้เลย
หมดแล้วเช้านี้
ในร้านในร้าน
อร่อยมากเด้อ อันนี้อร่อยมากเลย มีค่าอร่อยมาก อร่อยไหม อร่อย อร่อยเลย หมดแล้ว
เติม เติม
เติมหน่อย มึงก็ไม่ออก มึงก็ไม่ออกสิ
น่าสงสาร
โอ้ ทำอะไรเนี่ย เพื่อนเลย
น่าสงสารหนูอันมา
อร่อยได้
ก็เชื่อไหม มันเกียแอมมันทำไม
แบบนี้ รอ รอ สวัสดีครับ